จอห์นฮับ สตูดิโอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Tourist ทริปลวงโลกณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ทีมตำรวจนอกเครื่องแบบแผนกอาชญากรรมทางการเงินของอังกฤษนำทีมโดยจอห์นแอคเคสัน เขาได้สั่งให้ทีมแฝงตัวสอดแนมสาวสวยผู้ดีคนหนึ่ง เธอคือเอลิสคิปตันวอตหรือนางเอกของเรา เนื่องจากเอลิสเป็นเพียงเบาะแสเดียวที่มีความสัมพันธ์กับอาชญากรข้ามชาติที่กว่า 14 ประเทศต้องการตัว เขาคืออเล็กซานเดอร์เพียสคดีที่เพียสทำคือการเชิดเงินของอาชญากรตัวพ่อแล้วหนี รวมทั้งหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีกว่า 744 ล้านปอนด์หลังจากที่ยักยอกเงินมาจากชอรวมเป็นเงินกว่า 2,000 ล้านปอนด์นั่นเลยทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการของอาชญากรรวมไปถึงตำรวจด้วย ในวันนั้นเองเอลิสเดินไปที่คาเฟ่ร้านประจำของเธอเพื่อนั่งจิบชา ทีมตำรวจก็ตามไปสังเกตพฤติกรรมของเธอเช่นเคย ไม่นานก็มีคนส่งของมาส่งจดหมายให้กับเธอชายส่งของถูกตำรวจจับภาพโดยมีการส่งสัญญาณภาพไปยังกองบัญชาการสกอตแลนด์ยาร์ดเพื่อค้นประวัติเขาและในไม่ช้าเขาก็โดนจับในฐานะผู้ต้องสงสัยว่าเป็นอเล็กซานเดอร์เพียสเมื่อเอลิสรับจดหมายที่จ่าหน้าซองถึงเธอในจดหมายนั้นเขียนไว้ว่าเอลิสไม่มีเหตุผลที่คุณจะเชื่อผมอีกแต่ให้โอกาสผมได้อธิบายสักครั้งตอนนี้ตำรวจจับตาคุณอยู่ต้องหาทางสลัดให้ได้ขึ้นรถเที่ยว 8:22 น.ที่กาเดอริยงให้เลือกชายที่รูปร่างคล้ายผมลวงตำรวจว่าเป็นผมเผาจดหมายนี้ทิ้งซะและสำคัญมากต้องทำตามที่ผมบอกอย่างเคร่งครัดรักคุณนะอเล็กซานเดอร์เมื่อเธออ่านจบเธอก็เผาจดหมายทิ้งแล้วเดินออกจากร้านไปเอ็กเชสันสั่งให้ลูกน้องรวบรวมซากของขี้เถ้าจดหมายนั้นส่วนเอลิสเธอก็เดินลงไปที่สถานีรถไฟใต้ดินแล้วก็ขึ้นรถไฟหนีไปณกองบัญชาการตำรวจนครบาลแอคเชสันได้เข้าพบสารวัตรใหญ่เขามาเพื่อรายงานเรื่องชายส่งของผู้ต้องสงสัยว่าเป็นเพียสให้สารวัตรใหญ่รับทราบสารวัตรใหญ่ใช้คำพูดประชดประชันเขาเล็กน้อยพร้อมกับบอกว่าถ้าอเล็กซานเดอร์เพียสเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ตามที่คุณสงสัยผมว่ามันคงต้องใช้เงินที่ยักยอกไปจากแก๊งของชอมหาศาลเลยล่ะถึงจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้และเขาก็อธิบายถึงรูปลักษณ์ทางกายภาพรวมถึงสัญชาติของชายส่งของว่ามันไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเพียสยินดีด้วยนะแอคเชสันคุณตีคดีนี้แตกยับเยินแอคเชสันกำลังจะบอกสารวัตรใหญ่ว่าเมื่อเช้านี้เอลิสได้รับจดหมายแต่สารวัตรใหญ่ก็ตัดบทเขาด้วยเรื่องของเพียสว่าอเล็กซานเดอร์เพียสมีทรัพย์สินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ทางรัฐบาลอังกฤษหมายหัวและต้องการจับตัวเขาให้ได้ถึงตอนนี้ภารกิจนี้ใช้เงินไปแล้ว8ล้านถ้าผมเห็นว่ามีโอกาสมากกว่า 1% ที่คุณจะสามารถปฏิบัติงานนี้ได้สำเร็จมันก็คงจะสมเหตุสมผลที่จะให้ปฏิบัติงานนี้ต่อแต่ผมไม่เห็นมันแอคเชสันกล่าวขอบคุณโดยสีหน้าเซ็งๆแล้วเขาก็เดินออกมาข้างนอกต่อมาทีมปฏิบัติการใต้บังคับบัญชาของแอคเชสันพวกเขาได้เก็บขี้เถ้าจดหมายมาทำเคมีสแกนแล้วออนไลน์ไปที่จอของแอคเชสันเพื่อหาข้อความในจดหมายจนพวกเขารู้ว่าเอลิสจะไปขึ้นรถไฟที่กาเดอริยงเที่ยว 8:22 22 ปลายทางคือเมืองเวนิส พวกเขาก็ออกตามตัวเธอทันที ทางด้านเอลิสเดินเข้ามาในโบกี้รถไฟเพื่อหาที่นั่ง เธอมองหาคนที่หุ่นคล้ายเพียส เธอไปสะดุดตากับผู้ชายที่กำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ และกำลังอ่านนิยายสายลับ เธอจึงเดินไปนั่งกับเขา จากนั้นเขาทั้งสองก็สนทนากันเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่เขากำลังสูบอยู่ เอลิสแนะนำตัวและเขาก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อแฟรงค์ทูเพโลเป็นคนอเมริกัน เขาก็ทักเธอว่านึกไงไปเวนิส เอลิสให้เขาเดาว่าเธอเป็นใคร แฟรงก์ก็ได้เดาเป็นตุเป็นตะคล้ายๆนิยายสายลับที่เขาอ่าน เอลิสก็เอ่ยแล้วฉันมีแฟนหรือเปล่า แฟรงก์ก็ตอบก็ต้องรอลุ้น เอลิสบอกกับแฟรงก์ว่าชวนฉันดินเนอร์ทีแฟรงก์ แฟรงก์ก็เอ่ยปากชวนเธอทานมื้อเย็นกันไหม เอลิสผู้หญิงไม่ชอบการตอบคำถาม งั้นไปดินเนอร์กับผม เอลิสก็บอกมันเผด็จการไป ผมจะไปกินข้าว ถ้าคุณสนใจก็เชิญได้ เธอยิ้มเล็กน้อย ซึ่งนั่นแปลว่าตกลง จากนั้นทั้งสองคนก็ดินเนอร์กัน เอลิสและแฟรงค์สนทนาเรื่องอาชีพของแฟรงค์ เขาบอกเธอว่าเขาเป็นครูสอนเลข ขณะนั้นเองตำรวจที่ปลอมตัวมาที่นั่งอยู่โต๊ะถัดไป ก็ได้แอบถ่ายรูปพวกเขาเพื่อจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ตัวตน ว่าใช่อเล็กซานเดอร์เพียสหรือเปล่า พวกเขาได้ส่งภาพแฟรงค์ให้เอ็กซ์สันเพื่อเทียบใบหน้าของแฟรงค์กับฐานข้อมูล แอ็กซันต่อสายไปที่ตำรวจสากลอิตาลีเพื่อส่งภาพ และแจ้งให้ลูกน้องเข้าควบคุมตัวบุคคลในภาพทันทีเมื่อเขาลงจากรถไฟ ขณะนั้นเองแฟรงก์ก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เขาเลยบอกเอลิสด้วยความสงสัยว่าผู้ชายสองคนที่อยู่ตรงนั้นจับตาดูเราอยู่ เอลิสขำและก็บอกแฟรงค์ว่าคุณรู้อะไรไหม ฉันว่าใช่เลยละแล้วเธอก็ถามคุณไปทำอะไรคนเดียวที่นครแห่งคู่รัก มีคนพิเศษหรือเปล่า แฟรงก์ก็ตอบเคยมี แต่เธอไปแล้ว จากนั้นก็มีเสียงประกาศถึงชานชาลาในอีก 10 นาที แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็บอกลากัน ขณะเดียวกันกับแอคเชสันก็ปะติดปะต่อข้อความในจดหมายได้บางส่วนว่าเลือกชายที่รูปร่างคล้ายผมลวงตำรวจว่าเป็นผม แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลก็แจ้งกับเขาว่าแฟรงค์เป็นอาจารย์สอนเลขจริง เมียตายในอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อน เขาเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆ แอคเชสันรีบต่อสายตรงไปที่ตำรวจสากลอิตาลีเพื่อสั่งให้ยกเลิกปฏิบัติการทั้งหมด แล้วชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขาเห็นรูปข้อมูลของเพียสเขาจึงถามเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าแต่ว่าอเล็กซานเดอร์เพียสหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ตอบนายไม่มีสิทธิ์รู้กลับไปทำงานซะชายคนนั้นก็เดินกลับมาที่โต๊ะทำงานของเขาแล้วเขาก็โทรรายงานชอเรื่องอเล็กซานเดอร์เพียสชอรู้ดังนั้นเขาเลยสั่งให้ลูกน้องเปลี่ยนเส้นทางการบินไปลงที่เวนิสทันทีทางด้านแฟรงค์ที่ยืนดูแผนที่อยู่ตรงลานหน้าสถานีรถไฟเวนิสก็ถูกเรียกโดยเอลิสที่นั่งเรือผ่านมาพอดีเหมือนเธอตั้งใจเธอถามเขาว่าจะไปด้วยกันไหมแฟรงค์ตอบตกลงและลงเรือไปกับเธอเมื่อถึงโรงแรมเธอก็ชวนแฟรงค์ให้พักด้วยกันเมื่อ reception ของโรงแรมออกมาต้อนรับเอลิสจึงแจ้งชื่อแล้วก็บอกว่ามากับสามีเขาเลยพาทั้งเอลิสและแฟรงค์ตรงไปที่ห้องสวีทเมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องเอลิสบอกกับแฟรงค์ว่าคิดซะว่าบ้านคุณแล้วแฟรงค์ก็เดินดูรอบๆห้องแฟรงค์ได้เอ่ยขึ้นว่าโรงแรมนี้หรูไม่ใช่เล่นเลยคุณว่าไหมเอลิสใช่เก็บทุกรายละเอียดได้ดีมากพวกของชอก็ได้มาถึงเวนิสเช่นกัน ชอสั่งให้ลูกน้องไปจับตาทุกโรงแรมที่คาดว่าแฟรงค์และเอลิสจะเข้าพักพร้อมกับกำชับฆ่าผู้หญิงได้แต่อย่าฆ่าไอ้ตัวแสบนั่นห้ามฆ่าจนกว่าฉันจะได้เงินคืนตัดมาที่ห้องในโรงแรมที่แฟรงค์กับเอลิสพักอยู่เมื่อทั้งสองคนแต่งตัวเสร็จเพื่อที่จะออกไปดินเนอร์แฟรงค์มองไปที่เอลิสแล้วตะลึงในความสวยของเธอเขาชมเธอด้วยประโยคที่ว่าว้าวเห็นแล้วน้ำลายไหลเอลิสคุณหมายถึงฉันสวยมากเหรอแฟรงก์ก็ตอบอย่างยิ่งคุณหิวละสิแฟรงก์ก็ตอบอีกว่าอย่างแรงเอลิสเธอหัวเราะเบาๆแล้วพวกเขาก็ลงมาดินเนอร์กันขณะที่นั่งอยู่แฟรงก์เอ่ยถามเอลิสว่าเขาเป็นใครนี่คงไม่ใช่ชุดที่โรงแรมจัดให้หรอกเอลิสก็ตอบใครบางคนที่เคยสำคัญกับฉันมากแต่อีกใจฉันก็ไม่อยากเจอเขาเพราะว่าฉันไม่ชอบทำตามคำสั่งใครมันรู้สึกเหมือนว่าโดนเรียกตัวแต่ก็ยังไม่เจ็บเท่าการไม่ได้ข่าวเขาเลยตลอด2ปีเอลิสเธอเหมือนครุ่นคิดอะไรบางอย่างเธอใช้นิ้วลูบไปที่เหรียญที่กำไลข้อมือของตัวเองเมื่อแฟรงค์เห็นแล้วมีท่าทีสงสัยเธอจึงเล่าให้เขาฟังนี่เป็นรูปเทพเจ้าโรมันแม่ให้ฉันไว้ตอนเด็กๆเพื่อเป็นการเตือนใจว่าคนเรามีสองด้านด้านดีกับด้านเลวอดีตกับอนาคตซึ่งเราจะต้องน้อมรับมันทั้งสองด้านของคนที่เรารักพอพวกเขากลับมาที่ห้องทั้งสองดูมีความสนิทสนมกันมากขึ้นขณะที่แฟรงค์ถือแก้วแชมเปญที่เขาผสมเองมาให้เอลิสพร้อมกับพูดตอนที่เช็คอินมีดอกไม้ด้วยเหรอเอลิสเห็นเธอจึงเดินไปที่แจกันดอกไม้ที่อยู่ด้านหลังเธอเธอหยิบการ์ดมาอ่านซึ่งมันก็คือบัตรเชิญไปงาน ballroom คืนเมื่อรืนนี้เห็นได้ว่าดอกไม้และการ์ดที่ส่งมาให้เธอนั้นเป็นของเพียสนั่นเองเอลิสเดินไปที่ระเบียงเธอมองเห็นสายลับที่มาสอดแนมอยู่ด้านล่างแล้วแฟรงก์ก็เดินตามเธอออกมาแฟรงก์พูดกับเธอว่าผมขอชมคุณสักคำคุณเป็นคนที่ผมเอื้อมไม่ถึงที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักพอสิ้นสุดประโยคเอลิสก็หันไปจูบเขาแล้วสายลับที่ซุ่มดูอยู่ก็ได้ถ่ายภาพขณะพวกเขาจูบกันไว้ทันทีเอลิสบอกให้แฟรงค์นอนที่โซฟาแล้วเธอก็เดินเข้าห้องสักพักแฟรงก์ก็เดินตามไปที่หน้าประตูห้องเอลิสเหมือนในใจเขาคิดอะไรบางอย่างเขาเอื้อมมือไปบิดลูกบิดประตูแต่ก็เปลี่ยนใจและเดินออกมาจากตรงนั้นทั้งคู่เตรียมตัวเข้านอนแฟรงค์เหมือนจะนอนไม่หลับเขาลุกเดินไปที่ห้องของเอลิสพอเปิดประตูเข้าไปเขาเห็นเอลิสที่นอนไม่หลับเช่นกันเธออยู่ในชุดซีทรูแฟรงค์ซึ่งอยากปล่อยไส้เดือนพ่นลมที่เกลี้ยกล่อมไปเล่นกับเป็ดน้อยของเธอเขาเดินไปจูบเอลิสแล้วพวกเขาก็
ขออภัยนะครับท่านชื่อกุยโดซินยอร่าสั่งเอาไว้ให้คุณตอนเธอออกไป
แฟรงค์สะดุ้งตื่นจากฝันเพราะเอลิสสั่งให้คนมาส่งอาหารเช้าในห้องแฟรงค์ก็เดินมาดูว่าเอลิสออกไปข้างนอกแล้วจริงๆหรือเปล่าเมื่อพนักงานส่งอาหารเขาเดินกลับออกไปขณะที่ประตูห้องเขายังปิดไม่สนิทก็มีชายปริศนาสองคนเดินเข้ามาในห้องเพื่อมาจับตัวแฟรงค์เขาปีนหนีออกทางหน้าต่างมาด้านนอกและกระโดดขึ้นหลังคาเพื่อหนีกระสุนปืนแล้วแฟรงค์กำลังจะกระโดดลงจากระเบียงเพื่อที่จะหนีจากการตามล่าของชายสองคนนั้นบังเอิญมีตำรวจคนหนึ่งที่อยู่ด้านล่างที่กำลังห้ามปรามการโดดของเขาอยู่เมื่อแฟรงก์กระโดดลงมาเขาดันไปชนตำรวจคนนั้นตกน้ำเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเวนิสจับในข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่แฟรงก์บอกตำรวจว่ามีคนพยายามจะฆ่าเขาแฟรงก์ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เจอกับเอลิสให้ตำรวจฟังพอจบการสนทนาตำรวจคนนี้มีทีท่าว่าไม่เชื่อเขาและจับตัวเขาไปขังพร้อมกับบอกแฟรงก์ว่า แค่ขังในระหว่างที่เขาเช็คข้อมูลเท่านั้นกลางดึกคืนนั้นตำรวจคนนี้ก็มาบอกแฟรงค์ว่าผมเช็คข้อมูลแล้วคุณต้องรีบหนีด่วนที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วทำให้ดูเนียนด้วยการใส่กุญแจมือเขาไว้แล้วพาเขาออกมาจากห้องขังขณะที่ทั้งคู่อยู่บนเรือในคลองเวนิสนายตำรวจคนนี้ได้เล่าให้เขาฟังว่าผู้ชายที่คุณพูดถึงน่ะชื่ออเล็กซานเดอร์เพียสเขายักยอกเงินก้อนใหญ่จากมาเฟียพวกมาเฟียมาล่าเขาที่เวนิสและคิดว่าคุณเป็นหมอนั่นแล้วก็ตั้งค่าหัวคุณคุณถึงไม่ปลอดภัยไงพอเรือเทียบท่าตำรวจคนนี้ก็ลงจากเรือและเดินไปยังชายกลุ่มหนึ่งที่มารอรับตัวแฟรงค์คนพวกนี้เอาเงินมาซื้อกุญแจเพื่อแลกตัวแฟรงค์แฟรงค์รู้ทันทีว่าเขาโดนจับมาส่งจากนั้นก็มีเรือลำหนึ่งขับผ่านมาซึ่งคนขับเรือนั่นก็คือเอลิสนั่นเองเอลิสโยนเชือกให้แฟรงค์มัดเข้าที่เรือที่เขาอยู่เธอก็ลากเรือของแฟรงค์หนีไปพวกมาเฟียก็ใช้ปืนไล่ยิงตามมาติดๆแต่พวกเขาก็สลัดพวกมาเฟียได้สำเร็จพอตอนเช้าเธอขับเรือมาเทียบท่าน้ำที่สนามบินแล้วเธอก็บอกให้แฟรงค์ขึ้นไปผูกเชือกเรือให้เธอเธอปลดเชือกเรืออีกด้านแล้วออกเรือไปคนเดียวเธอบอกแฟรงค์ว่าหวังว่าชาติหน้าคงจะได้เจอกันอีกบินกลับอเมริกาเลยนะของที่ต้องใช้อยู่ในกระเป๋าเมื่อแฟรงค์เปิดดูในกระเป๋าเขาเห็นเงินจำนวนหนึ่งพร้อมพาสปอร์ตแฟรงค์ก็พูดกับตัวเองว่าแต่ผมรักคุณเข้าแล้วแล้วเอลิสเธอก็ขับเรือมาที่สถานที่แห่งหนึ่งเธอแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตรงทางเข้าว่าเธอคือเจ้าหน้าที่เอลิสคลิปตันวอสรหัสประจำตัว MFS 98495G แล้วพนักงานก็เปิดให้เธอผ่านเข้าไปซึ่งเธอก็คือสายลับผู้เชี่ยวชาญแผนกอาชญากรรมทางการเงินภารกิจสืบสวนคดีฟอกเงินเธอเดินเข้าสำนักงานเพื่อไปพบกับแอคเชสันแอคเชสันทักทายเธอด้วยประโยคที่ว่าอยู่ๆก็ฉีกหน้ากากตัวเองซะงั้นเอลิสก็ตอบฉันพร้อมจะส่งมอบเพียสแอคเชสันก็พูดคุณพร้อมจะส่งมอบตัวเพียสพูดได้เข้าหูมากงั้นขอถามหน่อยไงคุณเพิ่งทำอยู่กินกับเพียสมา1 ปีเต็มแต่คุณไม่เคยส่งรูปเขาที่ใช้ได้มาเลยแม้แต่ภาพเดียวอยู่ๆจะมาบอกส่งมอบตัวเป็นเพราะไอ้นักท่องเที่ยวคนนั้นใช่ไหมเอลิสก็ตอบฉันอยากจะจบเรื่องนี้ก่อนที่จะมีคนต้องตายเพียสนัดฉันที่งานเต้นรำคืนนี้แอคเชสันบอกกับเธอว่าเธอต้องติดวิทยุ เอลิสกำลังเดินเข้างานเธอดูสวยสะดุดตาเป็นจุดสนใจของสายตาหลายคู่เมื่อเอลิสเดินเข้ามาที่โต๊ะก็มีชายปริศนาเอาจดหมายมาวางไว้ให้เธอเธอคิดว่าต้องเป็นเพียสแน่นอนเธอเดินตามเข้าไปแต่ดันไปเจอแฟรงค์ซะก่อนเอลิสรีบขอตัวแต่แฟรงค์ก็ชวนเธอเต้นรำเธอจำยอมเต้นกับเขาเพราะว่าทนความรบเร้าไม่ได้ขณะที่เต้นรำเอลิสบอกแฟรงค์ว่าคุณไม่ควรอยู่นี่แฟรงค์ก็พูดที่นี่เป็นที่เดียวที่ผมควรอยู่เอลิสบอกให้แฟรงค์กลับไปแต่เขาตอบว่าไม่จากนั้นเอลิสก็บอกกับแฟรงค์ว่าคุณเป็นแค่เหยื่อในแผนคุณคิดว่าฉันเจอคุณบนรถไฟแล้วหัวใจหยุดเต้นหรือไงแล้วเธอก็เดินออกมาจากตรงนั้นในขณะเดียวกันแฟรงค์ก็โดนตำรวจลากออกมาจากตรงนั้นเช่นกันเอลิสเธอเปิดอ่านจดหมายที่มีกุญแจแนบมาด้วยและรู้ว่าเธอควรต้องไปที่ไหนจากนั้นเธอก็แจ้งพิกัดให้แอคเชสันทราบเขาก็ขึ้นเรือตามเธอไปพร้อมกับแจ้งขอกำลังเสริมพร้อมพลซุ่มยิงประจำหลังคาตึก รอบๆและใกล้ๆบริเวณนั้นมีกลุ่มมาเฟียกลุ่มหนึ่งที่รออยู่และก็ได้ตามเรือของเอลิสไปด้วยเช่นกันเมื่อแอคเชสันเข้ามาในเรือเขาเลยแจ้งขอล่ามมาจากกองบัญชาการส่วนในเรือตำรวจนั้นแฟรงก์ก็โดนจับตัวมาด้วยแอคเชสันก็บอกกับแฟรงก์ว่าจงอยู่ที่นี่จนกว่าเรื่องจะจบเพราะนายเกือบทำภารกิจ8ล้านชั้นพังถึง2ครั้งฉากตัดมาที่เอลิสเธอมาถึงที่หมายก็มีคนเปิดไฟเธอหันไปนึกว่าเป็นเพียสแต่ไม่ใช่ในตอนนั้นเองตำรวจก็เชื่อมสัญญาณภาพเพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวภายในห้องขณะนั้นลูกน้องชอจับเอลิสไว้ชอก็นั่งเล่าอดีตที่มีกับเพียสให้เธอฟังแล้วชอก็ถามเอลิสว่ามันไม่มาใช่ไหมมันให้เธอมาเอาเงินใช่ไหมตู้เซฟอยู่ไหนซ่อนมันไว้ที่ไหนเอลิสตอบเขาว่าเธอไม่รู้ชอตบเธอแต่เธอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเธอไม่รู้ขณะที่แฟรงค์ดูเหตุการณ์เขาก็บอกให้แอคเชสันบุกเข้าไปช่วยเอลิสแต่แอคเชสันบอกเขาว่าเธอเอาตัวรอดได้เขาเฉลยทุกอย่างให้แฟรงค์รู้ว่าเอลิสเป็นตำรวจที่เชี่ยวชาญงานแฝงตัวสืบสวนพอถูกส่งตัวไปหาเฟียสที่รัสเซียเธอก็หายตัวไปกับเขาจากนั้นล่ามของตำรวจก็มาถึงเพื่อแปลภาษารัสเซียประโยคที่ล่ามแปลได้ก็คือเหมือนเธอจะไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ที่ไหนให้เวลาอีก5นาทีถ้าหากเพียสไม่โผล่มาก็ฆ่าผู้หญิงทิ้งซะเมื่อประโยคแปลจบลงพลแม่นปืนขอคำสั่งยิงจากแอคเชสันทันทีแต่เขาก็ไม่ยอมเพราะเขามั่นใจว่ายังไงเพียสมันก็ต้องมาชอพยายามถามเอลิสแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบจนเขาทนไม่ไหวจึงตัดสินใจจะฆ่าเธอวินาทีนั้นเอลิสมองไปที่ตาปูนที่เป็นสัญลักษณ์เทพโรมันเช่นเดียวกับเหรียญที่สร้อยข้อมือของเธอเธอรู้โดยสัญชาตญาณที่มีเกี่ยวกับเพียสว่าตู้เซฟต้องอยู่นั่นแน่นอนเธอจึงบอกกับชอว่าตู้เซฟอยู่ตรงนั้นจากนั้นชอก็เดินไปเปิดตรงนั้นทันทีชอก็ได้สั่งให้เอลิสมาเปิดเซฟเอลิสก็กดรหัสผิดเพราะเธอไม่รู้รหัสจริงๆพลแม่นปืนด้านนอกแจ้งแอคเชสันว่าด้านนอกมีความเคลื่อนไหวแล้วเขาก็เห็นคนกำลังปีนเข้าตึกแอคเชสันพูดกับแฟรงค์ว่าจะว่าไปมันก็คล้ายนายนะเขาหันไปที่แฟรงค์ที่นั่งอยู่ด้านหลังปรากฏว่าเป็นแฟรงค์เองที่สะเดาะกุญแจหนีออกไปแฟรงค์ก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็บอกชอปล่อยเธอไปซะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกฝ่ายงวยงงกับสิ่งที่แฟรงค์บอกชอเดินตรงไปที่แฟรงค์แล้วก็ถามเขาว่าอเล็กซานเดอร์นี่แกจริงเหรอขอดูฟันสิชอบอกว่าอเล็กซานเดอร์น่ะฟันเกแถมยังเคลอะเพราะมันสูบบุหรี่จัดหน้าผากก็ต้องเถอะกว่านี้แฟรงค์ก็เลยบอกดัดฟันแล้วสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทนทำหน้าผากเสร็จปวดหัวอยู่ปางตายตั้ง2อาทิตย์ซึ่งก็ยังไม่มีใครเชื่อเขาอยู่ดีแต่ชอก็ได้ให้แฟรงค์พิสูจน์โดยการเปิดเซฟแฟรงค์ก็ได้ต่อรองให้ปล่อยตัวเอลิสไปเขาถึงจะยอมเปิดเซฟแต่ชอไม่ยอมแถมยังใช้อลิสเป็นตัวประกันแล้วแฟรงค์ก็เดินไปเปิดเซฟทางด้านพลแม่นปืนขอคำสั่งยิงอีกครั้งแต่เอ็กซันมั่นใจว่ายังไงเพียสมันต้องมาแน่ๆเขาปฏิเสธคำสั่งยิงจนกระทั่งแฟรงค์กำลังจะยื่นนิ้วไปกดรหัสเอลิสได้บอกกับแฟรงค์ว่าฉันรักคุณด้านเอ็กซันก็ไม่ยอมออกคำสั่งยิงจนสารวัตรใหญ่ต้องรีบมาแจ้งวิทยุเพื่อออกคำสั่งอนุญาตให้ปฏิบัติการและสั่งยิงทันทีจากนั้นพลแม่นปืนทั้งหมดก็ยิงปืนไปที่เป้าหมายเมื่อพวกของชอโดนยิงตายหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจอังกฤษก็เข้ามาในห้องเพื่อควบคุมสถานการณ์สารวัตรใหญ่เข้ามาเจอเอลิสเขาก็บอกกับเธอว่าผมขอยกเลิกการพักงานคุณและสิ้นสุดการจ้างงานคุณโดยมีผลทันที เอลิสกล่าวขอบคุณแล้วสารวัตรใหญ่ก็เพ่งสายตาไปที่แอคเชสันประหนึ่งว่าเขาทำภารกิจไม่สำเร็จแต่จู่ๆก็มีวิทยุแจ้งมาว่าได้ตัวอเล็กซานเดอร์เพียสแล้วห่างจากจุดที่เขาอยู่ประมาณ300 เมตรเมื่อกลุ่มตำรวจได้ยินดังนั้นพวกเขาก็รีบออกไปทันทีแฟรงค์ได้อยู่กับเอลิสตามลำพังเขาได้เดินเข้ามาใกล้เธอแล้วก็ถามสรุปคุณรักผมเอลิสก็ตอบถูกต้องแฟรงค์ก็ถามเธออีกแล้วคุณรู้สึกยังไงกับอเล็กซานเดอร์เพียสตอนนี้เอลิสก็ตอบไปว่าฉันก็รักเขาด้วยแย่จังเลยนะแฟรงค์เลยบอกอีกว่างั้นผมมีทางออกให้คุณแล้วเขาก็กดรหัสตู้เซฟเมื่อตู้เซฟเปิดออกเอลิสมองตาเขาจากนั้นแฟรงก์ก็ถามคุณจะอยู่กับผมใช่ไหมเอลิสก็ตอบเขาด้วยการจูบอย่างดูดดื่มตัดฉากมาที่ชายคนที่ตำรวจจับได้เขาบอกกับพวกตำรวจเขาเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นเขาก็บอกผมนะว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งผมอาจจะโดนจับแต่พวกคุณก็ต้องปล่อยผมไปเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดแอคเชสันถามผู้ชายคนนี้ด้วยความสงสัยว่าใครนะชายผู้ต้องสงสัยก็ตอบคนที่ส่ง SMS มารวมทั้งเงินอีกด้วยแอคเชสันหยิบโทรศัพท์ของชายคนนี้มาดูพร้อมกับพูดคุณรับเงินจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อนและก็ส่ง SMS มาให้แลกกับการที่ให้คุณไปอยู่ในที่ต่างๆชายคนนี้ก็ตอบอย่างหน้าตาเฉยว่าก็ที่ไฮโซทั้งนั้นสรุปก็คือภารกิจจับตัวเพียสล้มเหลวนั่นเองจากนั้นกลุ่มตำรวจก็กลับมาระเบิดตู้เซฟพอเปิดตู้เซฟออกมาสารวัตรใหญ่ก็พบกับเช็คเงินสดจำนวน744 ล้านปอนด์สารวัตรใหญ่ก็พูดขึ้นว่าตอนนี้ปฏิบัติการลุล่วงอย่างเป็นทางการแล้วหวังว่าวันจันทร์นี้คงได้รับรายงานจากคุณเราได้เงินแล้วแอคเชสันรีบแย้งหัวหน้าเขาว่าท่านครับฟังก่อนแต่เรายังไม่ได้ตัวเพียสสารวัตรใหญ่ก็ตอบเขาทำอะไรงั้นเหรอที่เขาทำคือยักยอกเงินจากพวกมาเฟียที่ตายแล้วด้วยซ้ำแถมยังตาแหลมเรื่องผู้หญิงจะบอกว่าไม่อิจฉาก็กระไรอยู่แล้วสารวัตรใหญ่ก็เดินออกไปพร้อมกับเช็คเงินสดตัดฉากมาที่บนเรือเอลิสพูดกับเพียสลงทุนจ่ายค่าศัลยกรรมตั้ง20 กว่าล้านแต่ดันเลือกหน้าแบบนี้มาเนี่ยนะเพียสก็บอกว่าคุณไม่ชอบมันเหรอเอลิสก็พอได้และเรื่องราวของ The Tourist ทริปลวงโลกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไป 6 คะแนนส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป 20% ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมว่าทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์และการกดติดตามของท่านคือกำลังใจที่ดีที่สุดของเรานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ